ต้นบันทึก โอ้
เก็บ
กว่าจะเข้าจอยเกมได้ สวัสดีคนมาทุกคนนะครับ
ทุกคนก็นะครับอยู่ locknas นะ
<laughs> นี่แย่งพูดอโด
เราเปิดนี้ให้ไปแล้ว โอเค
แย่งพูด
นั่ง นั่งเป็นตัวประกอบดีกว่า
มีรุโซคุงแต่จริงๆเราตอนนี้เราเล่นกับโฮล่านะครับ
นะครับ
ก็คลิปนี้มันต่อจากคลิปของแคมปิ้งเลยนะครับ ถ้าใครสงสัยทำไมโดดมันโดดกากจังวะ มีอะไรนะ
สวัสดีครับ
เรามาที่ไหนเนี่ย มีเสียงลมเข้าพัดลมผมเข้าไมค์ผมเนี่ย เฮ้ยนี่ค้อนมีเสียงลมไมค์ผมไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะโล่งทุกอย่างปกติ
ดีแล้วเฮ้ยโคล่าค้อน ดีดีดี
ค้อน โยเนีย
มีค้อนโคล่าไปหยิบค้อนเปล่า เพื่อไปตีหัวผี ดีไป
ตีหกโค้ง
จัดการ เรามีอาวุธแล้วตอนเนี้ย แล้วมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยเนื้อเรื่องโหดโหดกว่า โหดโหดเกิน เอ้าค้อนหาย อ๋อค้อนแล้วมาทุบตรงนี้เอง
เอาเฮ้ย
อ้าว คุณเนททำค้อนหาย จบแล้ว
แบบนี้นี่ใช่ผมทำค้อนหายแบบนี้นี่ดูน่ากลัวกว่าเอท high school หรือ camping นะเพราะแม่งโคตรเงียบเลยโคราชเงียบไปเนี่ย IGN Story 10 เต็ม 10โอ้เนื้อเรื่องโคตรแบบ เนื้อเรื่องโคตรโหดอ่ะ
10 เต็ม 10
ใช่ มันชื่อเรื่องว่า School History ใช่ไหม แล้วมันคืออะไร
ประวัติโรงเรียน
แม่ง
โรงเรียนประวัติศาสตร์ วัด
อาจจะเป็นประวัติศาสตร์โรงเรียน
ไม่ใช่ครับ
จะโคตรเก่าโรงเรียนเอ้าแล้วในนี้มีอะไรเนี่ย
ประวัติศาสตร์โรงเรียนหลอน
เอ้ามีห้องใต้บันได Staircase Room ไปไหนดีเนี่ย ห้องใต้หรือห้องบนห้องล่าง
เออ
ห้องบนหรือห้องล่าง อ้าวซ้ายหรือขวาอ้าว ไปไม่มันหลอนด้วยถ้าแบบเงียบๆอย่างเงี้ย
พิสูจน์ดวง
คือบรรยากาศแบบที่เราคุ้นเคยแล้วมันจะหลอนมากกว่าบรรยากาศแบบในแคมปิ้งอะไรเงี้ย กลัวหัวใจวาย พี่ขึ้นไปข้างบนแล้ว คือมันบรรยากาศมันคือโรงเรียนน่ะ ผมกลัวโรงเรียนมากนะครับโดยเฉพาะโรงเรียนตอนเช้านะผมต้องไปเรียนนะครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ยโคล่า
ตอนนั้นคือกูวิ่งลงไปหมดแล้วเนี่ย
อ้าว มาแล้ว ห้องน้ำชาย ไปโคราชสะดวกห้องน้ำชายไป โอ้โห ห้องน้ำจีนเลยไงวะ ไม่ชอบ jump scare แม่ง jump scare นั่นหรือเงียบเงียบเงียบแบบเนี้ยโคตรเงียบอย่างเงี้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย โถฉี่แบบโอ้โห แม่งห้องน้ำจีนเลยไงวะ โดนแล้วหัวใจชอบเต้นแรงหน้าแดงทุกที
จีนแดง
jump scare นะ แม่งเหมือนห้องน้ำจีนเลยครับ ห้องน้ำหญิงก็แค่ไม่มีนี่ไม่มีโถฉี่ แม่งไม่ใช่โถฉี่ได้มันเป็นโถฉี่แบบวัดอะวัดในไทยเนี่ยแหละ ผู้หญิง
โคตรเท่
ดูโมเดลผู้หญิงดิ เหมือนผู้ชายเอาใส่กระโปรงไว้ละ
10 เต็ม 10
โคตรเท่
โคตรเท่ไปต่อเถอะ แล้วห้องน้ำแบบ
คือ
อะไร
พูดแบบ
คือห้องน้ำมันต้องปีนบันไดมาตรงเนี้ยต้องปีนบันไดลิงมาขึ้นห้องน้ำบ้าเหรอ หอประชุม
ห้องน้ำโลกเหรอวะเนาะ
การแสดงรำวงคศ2553นี่ปีอะไรเนี่ย หมายถึงปีในเกมนะ เฮ้อ โอ้โอ้ โอ้
อะไรวะ
ตกใจหมด โอ้ย ไอ้ตกใจจริงก็ได้ โอ้ย ปิดปิดปิดเดี๋ยวนี้ปิดบัตรเดี๋ยวนี้ แม่งนึกว่าเสียงแม่งมาจริงผี แม่งผีโผล่จริง
นึกว่าเสียงใน Roblox ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เปิดดิสมาอ๋อรู้แล้วใคร
โคตร แม่ง ตกใจ
น่ารักว่ะ เหี้ย
นี่อะไรเนี่ยความมืด
ดาร์กเมน
ความมืดสีทอง เข้าแม่งเลย
ฮะ ความมืดสีทอง เหี้ยอะไรเนี่ย
เวลาทำอะไร นี่การแสดงนี่ที่แสดงนี่ ทีมถ้าเราเดินลงไป ถ้าเราเดินลงไปจะเจอนางลำมันหลับไปไหมเนี่ย เอาเฮ้ยเอาไปไหนเข้ามาก่อน เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเดี๋ยวดิ เอาเฮ้ย คลิปยังไม่จบเลย สแกนเลย คะแนน10 เต็ม 10มาก่อนดิคุณเราต้องผ่านไปให้ได้ดิว่ามาใหม่เลยมา เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยบ้าแล้วไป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 
สวัสดีคุณทุกคนคุณด้วยนะครับอยู่ locknas นะ
เล่นให้จบนะครับดี คราวนี้ต้องเล่นให้จบนะเว้ยเราไม่อยากออกใหม่แล้ว เราเล่นมุกออกหนีออกใหม่ไม่ได้แม่งเกมแม่ง จอยกันยากเหลือเกินนะคุณผู้ชม
สั้นครับ
อุ้ย เอาค้อน เอาค้อน เอาค้อนเอามาทำไมค้อนอะเดินผ่านปุ๊บหายนะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่หาย ตีหัวผีแน่นอน ไปรีบๆเลยรีบไปถึงตรงนู้นเลยรีบวิ่งเลย โฟซีคิดว่าทำยังไงให้ไม่กลัวดีเนี่ย ห้องใต้บันไดเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีเนี่ย
สมาธิสั้นครับ
เดี๋ยวใครเปิดเสียงอะไร ฉันอยากร่วมทางไปกับเธอ ได้บรรยากาศไหมเนี่ย
โจ
โจ
ฉันอยากร่วมทาง
บ้าหายหลอนแล้วเนี่ย
สิ่งที่ดีงามฉันอยากพบกับสิ่งที่สวยงาม
ไม่มีความหลอนเลย
ผู้คอยตามตลอด
นักเรียนดีเด่น
มาร่วมทางกันมาร่วม
ประจำปี
ให้ชีวิตเดินทางมี
คนบนน่าจะเป็นผู้ชาย
ไปนะไปกันอย่านะอย่านะอย่าปฏิเสธฉัน ไอ้ยะ
ม.4/1
ใช่ไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่ไอ้ยะยิ่งคิดยิ่ง
เฮ้ยแฉลง
โจโจแค่เปิดตาโจโจ
แค่เปิดตา
โจโจใช้ปัญญาโจ
มีแฉลง
ลองดูมา มาร่วมทางกันมาร่วมทางฉันให้ชีวิตเดินทางมี
เอาไงดีโฮล่า
ไปนะไปนะไปกันอย่านะอย่านะอย่าปฏิเสธฉันมาร่วมทาง
ไปนะไปนะไปกันอย่านะอย่าไป
มีสีสันไปนะไปนะไปกันอย่านะอย่านะปฏิเสธฉัน โจโจฉันอยากร่วมทางไปกับเธอ
สมาธิสั้นครับ
เอาเฮ้ยม.5/1 เฮ้ยกุญแจ อันโนนคี แมพเหมือนมีอะไรให้เล่นเยอะแต่เราไม่กล้าเล่นเนี่ย มันมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลยเนี่ยของโคตรเยอะเลย
ไปนะไปกันอย่านะอย่านะปฏิเสธฉัน
กระดานมันติดสนิมมาจากไหนเนี่ย
ร่วมทางไปกับเธอ
กระดานเหล็กไหลอ่ะ
ใจจริงๆเลย
ไปไปไป อ้าว ต้องไปทางไงนั่นน่ะ ทางนี้รู้สึกจะมาเอาแค่ไอ้อันโนนคีเนี่ย สำรวจโรงเรียนร้างกันครับ ตกใจหมดเสียงเมื่อกี้
สมาธิสั้นครับ
อ้าวเฮ้ย เนี่ยห้องนี้ พี่ว่าห้องอื่นนอกจากห้องนางรำไม่มีอะไรหรอกเชื่อดิ เชื่อดิโคล่า มันมีผีแค่ห้องนางรำมาแหละมันงั้นเราเดินสำรวจทางอื่นกันเถอะโคล่า มีทางไหนเราไม่ไปห้องใต้ดินน่ะ อุ้ย ห้องใต้ดินยังไม่ได้ไปเลยเราจะขึ้นไปเลยดิไปหาห้องนางรำเลย เฮ้ยนี่ไง ห้องใต้บันไดมีแค่ไอ้เนี่ยกุญแจหนึ่งอันกลัวอะไร ห้อง classroom ห้องอะไรห้องไหนเหรอ classroom key เนี่ย เดี๋ยวก่อนเราหา
คือพี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
ห้องก่อนห้องไหนที่มันล็อกอยู่ สักห้องอ่ะ นักเรียนดีเด่น 4/1 ไอ้ตรงนี้ก็ลงได้นี่เลยไม่ได้ลงไปเลย โอ๊ะ ปิดกันง่ายๆขนาดนี้ เนี่ยมันมี unknown key แล้วมี classroom key ในนี้ไม่มีอะไรมีแต่ classroom แล้วก็สุดห้องโอเคเราต้องขึ้นไปทางนั้นจริงแล้วแหละ เรามีทั้งแฉลงมีทั้งค้อนโคล่า จะกลัวอะไรล่ะ ไป เขาเล่าว่าที่นี่มีผีนางรำอยู่เว้ย
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย เอาก็ไม่เห็นเหรอเขาก็บอกอยู่ ใครๆก็รู้ คนเขาลือกันแซด แต่ หอประชุม unknown key classroom key unknown key crowbar hammer เทียนเผา ไม่ได้ Unknown key classroom key ไม่ได้สักอัน ไป คอนก็ไม่ได้เลย ไอห้องนั้นไว้ก่อนเลยน่ากลัวคือม.5/2 มีเก้าอี้ที่วางติดกำแพง ร้อนแน่ๆ ไม่มีอะไรเลยห้องนี้ พัดลม นี่ห้องอะไร 5/3 พัดลมไม่มีเขาย้ายออกมาเลยหมดแล้วตึกมันร้างนี่เอ้ยนี่ไงกุญแจหนึ่งโคล่า yellow key กุญแจเหลือง เขาดึงพัดลมไปหมดแล้วมั้ง เปลือง
มันกลับกัน
ตึกร้างเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยลงไปก่อนแล้วกัน มีทางขึ้นนี้ด้วยเหรอ เล่นแบบเหมือนจะเล่นเก็บให้ครบทุกอย่างอะ เหมือนเล่นเคลียร์มาแล้วมาเก็บอะ ไม่มีอะไร4/3ชุดนอน เฮ้ยนี่โคล่า อ้าว ประตูปิดอันนี้แต่อันนี้ไม่ปิด นึกว่าต้องให้มาเปิด ไม่มีอะไร คือส่วนใหญ่เหมือนกุญแจมันจะอยู่ที่โต๊ะนั่นแหละโต๊ะอาจารย์ก็เลยไป โต๊ะอาจารย์ก่อน เฮ้ยกุญแจเขียว staircase บันไดเหรอ เหมือนเป็นมันออกจาก เดี๋ยวก่อน เราออกเลยได้ป่ะ มันมีแบบตรงหนึ่งที่เป็นบันไดมันล็อกอยู่ป่ะ เราไปลองไปดูอะไรมันมีตรงหนึ่งอะ เก็บทุกอย่างจริงๆ ข้างบนไปแล้วลงล่างกัน เนี่ยอันนี้ว่า ไม่ได้ด้วยอาจจะต้องหนีผีแล้ววิ่งมาตรงนี้หรือเปล่าวิ่งมาคือ staircase key ไขเนี่ย
มันกลับกัน
โอเค เหลือห้องเดียวแล้วนะ แบบทองแท้แล้วตอนเนี้ย นี่ไง จะหลอนไหมแล้วเนี่ยไม้เนี่ยมีคนมาดึงไปแล้ว หรือจริงๆแล้วผีไม่โผล่แล้วว่าแบบแมปบั๊กไปแล้วมีคนเล่นเสร็จแล้ว ลองคิดแบบนั้นไปก่อนแล้วกันโคล่า
มันกลับกัน
คันตาแบบ มีอะไรไหม ใจเย็นเข้าไว้ โอเคกูไป ลงไป ลงไปนะ ถ้าคิดว่าผมไม่กลัวนะครับ ก็คุณคิดผิด
สมาธิสั้น
ตกใจ ตกใจแมนเวฟ นี่กุญแจ Exit key กุญแจทางออก และทางออกอยู่ไหน ตาผมมันรีรี เริ่มเล่นเครียดแล้ว นี่เลยนะห้องขยะ นี่เราออกข้างนอกได้แล้วคุณล่าเราหนีได้แล้ว
ตอนนี้คือพี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
นี่ไงออกได้แล้ววู้ เย่เราชนะแล้ว เราชนะแล้วโคล่า
ตอนนี้คือพี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ว่านะเว้ยแม่งคือแบบเหมือนมันเล่นมีคนเล่นไปแล้วอะ พี่ก็เดาๆไว้อยู่ว่าเมื่อไหร่ผีมันจะโผล่วะจริงๆมันควรจะโผล่ได้นานแล้วไม่ใช่เหรอเขาเอากุญแจไปเปิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ
เจอผีอย่างเงี้ย ชัวร์ให้นายเข้าไปก่อน
ตอนนี้คือพี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
นายเข้าไปก่อน ไม่เข้าไปก่อน คือกู
เนี่ยเขาอันล็อกประตูปุ๊บ ก็เจอผีมา บึ๊ดนี่ มีผีหลอก
มันใช้อะไรได้บ้างวะ เอ้า อ๋อ ฮันแน่
ไม่มีผีเยอะอยู่นะ แต่คือผมอยากเห็นผีอะคนดูครับ คุณทัพพงศ์ครับ คุณทัพพงศ์ช่วยผมด้วย ผมอยากเล่นเกมผีคุณทัพพงศ์โอเคสรุปคือ เรา เราจบแล้วนะครับก็คือเราไม่มีผีอะไรในนี้เลยนะครับ ที่นี่ไม่มีผีนะครับ ที่นี่มีผี คุณทัพพงศ์คุณทัพพงศ์ผมไปวิ่งเล่นในนี้ยังได้ดิคุณทัพพงศ์รู้ป่ะ คุณทัพพงศ์ครับนี่ดูอย่าวิ่งไปวิ่งเล่นเลย คุณทัพพงศ์ดูผมเลยคุณทัพพงศ์ นี่ดู เลยผีไม่มีสักตัวคุณทัพพงศ์ครับ ผมวิ่งเล่นโรงเรียนเลยนะเอ้า เดี๋ยวผมไป dance โชว์เลย เดี๋ยวไป dance โชว์เลยครับ ไป dance โชว์เลยนี่อะไรเนี่ย โอ้ไม่มีอะไร คุณทัพพงศ์ช่วยคุณทัพพงศ์ ผมชี dance โชว์เลย ชีไป dance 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 อะไรหยุดทำไม ไป dance กันดิ คนเล่นจบไปแล้วอ่ะคนเล่นจบไปแล้วคุณทัพพงศ์ก็ลบแมปทิ้งด้วยดิ ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นยังไงเอาเดี๋ยวอย่าผิดทาง dance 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 วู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  dance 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 เอา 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 บายใจอีครับ
คำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัว อะไร